ถ้ากรณีคิดงานด้วยเราทำไง งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรหาจากอะไรนะครับ integrate พี ดี วี ใช่ไหม ถูกไหม ความดันคงที่ใช่ไหมครับเราต้มน้ำที่ความดันบรรยากาศคงที่ใช่ไหมดึง P ออกมาได้เลยใช่ป่ะ ส่วน V ที่เป็น V ใหญ่เราดึง M ออกมาได้ไหม ก็เป็น V สองลบ V หนึ่งใช่ป่ะ ถูกไหมเดี๋ยวเราก็ต้องย้อนไปหา V สองกับ V หนึ่งอีกใช่ป่ะ ผมเขียนย่อๆแล้วนะมี V หนึ่งก็เป็น V ของของเหลวอัดตัวใช่ไหมเราก็ใช้ V ของของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันแทนใช่ป่ะ ก็ไปเปิดดูนะครับ สำหรับ อุณหภูมิสามสิบใช่ไหม V มันเท่ากับเท่านี้ครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่นะครับ เห็นแววความน้อยไหมครับ ส่วน V สองเนี่ยมันเป็น V อิ่มตัวพอดีเป๊ะนะครับที่ร้อยองศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งที่ร้อยองศาเซลเซียสเนี่ย ค่า V เราเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นงานเป็นเท่าไหร่ งานเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นสองกิโลใช่ไหม คูณกับความดันหนึ่งบรรยากาศใช่ไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามสองห้า กิโลปาสคาลใช่ไหมครับ แล้ว V เราก็จะเป็นศูนย์จุดก็คือ V สองเนาะ ลบ V หนึ่ง อ่ะออกมาเป็นเท่าไหร่ เอาในวงเล็บก่อนนะจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ใช่ไหมเฮ้ย ศูนย์สี่สี่ใช่ไหมลบด้วยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ใช่ไหม ก็ได้เท่านี้เนาะ คูณกับความดันบรรยากาศ แล้วก็คูณกับสองกิโลนะครับก็ออกมาเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกโอเคไหม กิโลจูล ถ้าคิดงานด้วยทำไงครับงั้นสมดุลพลังงาน Q ลบ W เท่ากับ เดลต้า U ใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้เดลต้า U เราหาไปแล้วนะก็คือไอ้ห้าแปดหกจุดสองแปดเมื่อกี้นะครับ ก็ไอ้เทอมนี้ห้าแปดหกจุดสองแปดมาละส่วนงาน งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นบวกเห็นป่ะ เพราะว่าปริมาตรมันขยายตัวเนาะระบบขยายตัวก็ทำงานก็ได้งานเป็นบวกนะครับ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หก มีนัยสำคัญไหมเนี่ย มีนัยสำคัญไหม อย่างดีก็ปัดจากจุดสองแปดเป็นจุดสองเก้าอ่ะ ใช่ไหม กี่เปอร์เซ็นต์ มันทำให้ค่าเปลี่ยนแปลงกี่เปอร์เซ็นต์ จุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นึกออกไหม ถามว่าต้องคิดงานไหมในกรณีของเหลว ขยายตัว ตัวอย่างนี้ก็สื่อแล้วว่าไม่จำเป็นนะครับโอเคไหม โอเคไหมครับไม่มีนัยสำคัญนี่นะ ส่วนใหญ่เขาก็เลยละเรื่องงานออกนะครับ มันยังมีอีกมุมมองหนึ่งนะมันยังมีอีกมุมมองหนึ่งนะที่คุณอาจจะเจอในตัวอย่างนะ